สวัสดีค่ะทุกคน วันก่อนเนี่ยพาไปหูจักบ้านเก่าสิงห์ท่ามาแล้วเนาะ เดี๋ยวจะมาให้ทำความหูจักกับประวัติพงศาวดารศาลเจ้าพ่อหลักเมืองจ้ะ แต่ฉันมาเฮ็ดคลิปเนี่ยฉันก็หูจักสถานที่โบราณ เออวัดวาอารามบริเวณนี้จนหมดเลยหูจักประวัติเขาอะไปสืบมาซะหมดแล้วจากพงศาวดารบ้านสิงห์ท่าปีพศสองสามหนึ่งแปด เจ้าคำสูผู้นำสมัยนั้นพร้อมบ่าวไพร่พากันมาถางป่าถางหญ้าที่ขวางท่าชีปลูกบ้านเรือนอาศัย จึงได้เห็นปาฏิหาริย์ของผีผู้ศักดิ์สิทธิ์ที่รักษาตรงนี้และพระพุทธเจ้าใหญ่ได้หักต้นไม้ใหญ่ให้ดูเป็นที่น่าอัศจรรย์ จึงให้หมอดูทำนายจึงได้รู้ว่าเป็นดวงวิญญาณผีของพระละงมกับพระระงำมาทำอิทธิฤทธิ์ให้ดู จึงนำไม้ต้นนั้นมาทำเป็นเสาหลักบ้านสามเสา แล้วอัญเชิญดวงวิญญาณทั้งสองมาสถิต เป็นองค์เจ้าพ่อรักษาหลักบ้านหลักเมืองมาตลอด เสาแรกและเสาหลังคือเสาผีละงมกับเสาผีระงำ ผีบ้านผีเรือนน่ะเนาะ ผู้รักษาหลักบ้านนั้นคือเสาตรงกลาง เจ้าพ่อหลักเมืองอะเดิมที่ก็เป็นเสาไม้สามองค์สูง หนึ่งจุดสี่ เมตร อยู่ใต้ศาลามุงหลังคาและมีศาลาพักสองหลังซ้ายขวา จนปีพศสองห้าหนึ่งห้า ทางการได้บูรณะใหม่ก่ออิฐทับเสาเป็นเสาสี่เหลี่ยมเสาศิลา สร้างศาลาคอนกรีตเสริมเหล็ก จนชาวยโสธรมีประชาชนคหบดีพ่อค้าไทยจีนมาสักการะบูชามากขึ้น จำเพาะออกเป็นแนวจีนเนาะจากการกราบไหว้บูชาการสักการะก็เป็นแบบจีนไปเลย เมื่อมีชาวไทยจีนเยอะจึงมีการก่อสร้างใหม่แล้วเสร็จเมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม สองห้าสามศูนย์ และมีพิธีสักการะศาลเจ้าพ่อหลักเมืองทุกๆปี เป็นพิธีสมโภชศาลเจ้าพ่อหลักเมืองจ้ะ เมื่อปีที่แล้วเราก็ได้ไปเที่ยวเหมือนกัน คือการสักการะหรือของสักการะเซ่นไหว้อะไรอย่างนี้คือประเพณีจีนทุกอย่างนะคะ อาจจะมีประเพณีไทยแต่ว่าเราไม่เห็น เราก็จะเห็นเฉพาะการกราบไหว้มีงิ้วมีมีโรงหนังแบบย้อนยุคอะค่ะ มีการแสดงงิ้ว เพราะว่าตรงนั้นมีมูลนิธิเหมือนกับว่าเป็นสมาคมของเอ่อคนไทยเชื้อสายจีนนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณที่ดูคลิปจนจบนะคะ ส่วนเราจะพาไปที่ไหนยังไงก็รอติดตามได้นะคะ ตอนนี้จังหวัดยโสธรฉันก็รู้จักทุกที่ละมั้งประวัติเขา เดี๋ยวจะล่ามไปจังหวัดข้างๆนะคะ อุบลมุกดาหารอำนาจอะไรประมาณนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ